สวัสดีจ้าทุกคนจ้าวันนี้เป็นวันหยุดอ้อได้จ้า อ้อก็ ไม่ค่อยดีตัวจ้ามือชา อาจจะเป็นพังผืดจ้ะ มาให้กำลังใจแฟนจ้ะอยู่ห้องกระเบื่อเนาะ แกก็เก็บฟืนยังไม่หมดจ้ะ ลูกชายแกก็ไม่ได้มาช่วยจ้ะเพราะว่าเขาอยู่ไกลกันจ้ะ ก็ให้ คนตัดฟืนเขาผ่าเป็นท่อนๆท่อนๆแล้วแกก็ จะเอามาผ่าอีกรอบหนึ่งจ้ะ เหลือหลายอยู่จ้ะ อีกหลายวันให้จ้ะ เป็นกองเล็กๆน้อยๆตรงนี้ นี่จ้ะ กองเล็กๆน้อยๆตรงนี้ แกเก็บอยู่ โอ้หลายอยู่จ้ะยังไม่เซ็ตง่ายดอก แกก็ ยามที่ ออกไปทำงานเอารถไปเนาะ แกก็ปั่นจักรยานมาจ้ะแล้วก็ขากลับก็ให้อ้อมารับจ้ะ อันนี้เป็นป่าเห็ดอ้อเด้อจ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งขาลายจ้ะเขายังไม่ออกเลย อ้อก็ถ่ายเพื่อนบ้านมาให้ดูนี่จ้ะ เป็นเพื่อนบ้าน เป็นที่ของแฟนจ้ะแฟนขายให้ แกมาอยู่เนาะแกอยู่คนเดียว ก็จะ เงียบสงบจ้ะแกชอบอยู่ในป่า ถ้าเกิดนาเฮ็ดนี่ บอกแฟนว่าจะมาเฝ้าทุกวันเลยแหละ แกบอกว่า อะไรจะขนาดนั้นอะไรประมาณนี้เลยจ้ะ มาหาเอาในสวนเด้อค่ะ คนเก็บฟืน อายุ 73 แล้วจ้ะ แข็งแรง ผ่าฟืนนี่เก่งๆ เลยจ้ะ ปีนี้คงจะช่วยเก็บผลไม้ได้อยู่หรอกเนาะ ปีหน้าค่อยว่ากันว่าจะได้ไหม ผู้ช่วยชั้นดี ใบไม้ก็เริ่มออกแล้วจ้ะ เขียว เห็นว่าง่ายแบบนี้ เวลายากก็ยากกันเด้อ วันนั้นผ่ากัน เหนื่อยกันจ้ะ กว่าจะออก ถ้ามันมีกิ่งอยู่ด้านในนี่ โอ้ย กว่าจะได้จ้ะ ยาก ฟืนที่ผ่ากันวันก่อนจ้ะ ก็แกก็เรียงได้สวยงามมากเลยจ้ะ ตากให้มันแห้งเนาะ ถ้าแห้งแล้วมันก็ติดฟืนได้ดีจ้ะ นี่จ้ะ เรียงอย่างสวยงามแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้ก็คลุมเอาไว้เนาะ ฝนก็ตกลงมาก็จะเปียกจ้ะ ไม้ก็จะไม่แห้ง คลิปนี้อ้อก็ขอลากันเลยนะจ้า บ๊ายบายทุกๆ คนจ้า บ๊ายบายจ้า